คือดินแข็งมากดินกระด้างมาก ตรงเนี้ยพี่วิธีแก้คือพยายามให้น้ำวันเว้นวัน
ได้ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนระบบเลยครับพี่หนึ่งก็คือผมขออนุญาตว่าให้น้ำวันเว้นวันนะครับพี่อย่าให้แห้ง
ครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวหลังจากนี้เราเข้าที่ร่มผมขออนุญาตให้พี่เปิดน้ำสักสิบนาทีก็ได้ผมจะขอดูระยะน้ำของเขาว่าไปถึงไหน
โอ้ได้ครับ
เนี่ยพี่แห้งกระด้างมากแห้งกระด้างมากปุ๊บพอน้ำความชื้น เอาง่ายๆเนี่ยคือความชื้นระบะระเหยระเหยไปหมดถูกไหมพี่ไม่ไม่ซึม แล้วก็เมื่อความแห้งรากร้อน
อือฮึ
นะครับนะสังเกตนะใบไม่ค่อยดี แต่ว่าถือโอเคออกมานะครับแต่ว่าถึงหนึ่งปีตาตัวเนี้ยโอเคตัวเนี้ยถือว่าผมว่าโอเค
นี่เลยก็ต้อง
นะครับแต่ว่าการแทงอ่ะมันจะสั้นเห็นไหมครับพี่
ครับ
ก็คือเหมือนกับระบบรากอ่ะ เขา เขาเดินไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ครับพี่
ครับผม
เนี่ยพี่เห็นไหมเอาอีกแล้ว
ครับ
แอ่งอีกแล้วเห็นไหมฮะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแอ่งเนี่ยเวลาข้อเสียคือเราหว่านปุ๋ยเนี่ยพี่เห็นไหมหว่านหว่านถึงนี่เลยหว่านกระจายเลย
ครับ
ปุ๋ยมาอยู่แถวนี้นะฮะโดนน้ำเรียบร้อย นี่มันเป็นเคมีถูกไหมครับ
ครับ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีตัวหนึ่งอัลฟาเอส เอามาผสมมันรอบหน้านะครับ
ได้
เดี๋ยวอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตก็คือว่า เราเริ่มกันใหม่เลยนะครับก็คือพรุ่งนี้ที่ให้น้ำใช่ไหมครับ
ครับ
มะรืนเดี๋ยวเราจะหว่านอัลฟาคิว เต็มแปลงเลย
โอเคครับ
ครับ แล้วก็รอบหน้าพี่ให้ปุ๋ย นะครับอาจจะเป็นเดี๋ยวผมดูว่ามีอยู่มีสูตรอะไร เอาผสมผมตอนนี้ผมไม่ให้ใช้หนึ่งต่อหนึ่ง
ก่อนไป
ครับ
เคมีหนึ่ง
เธอไปเธอถ่ายรูปพี่กับพี่เล็ก
นะครับแล้วก็เป็นพวกอินทรีย์วัตถุอะไรตรงที่มีอินทรีย์วัตถุสอง
ครับผม
ใช้ผมขอใช้หนึ่งต่อสอง
สองต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่งพอนะครับสองต่อหนึ่งแล้วก็ผมขอกี่วันครั้งนะครับที่วางกันอยู่
สิบห้าวันครับตอนนั้น
ผมขอเปลี่ยนเป็นยี่สิบวัน
ได้ครับ
เอาทุกยี่ทุกยี่สิบวันนะครับ เอาหนึ่งต่อสองก่อนแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปค่อยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่ผมขอเป็น
โอเคครับ
ที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็หว่านนะครับหว่านตรงนี้แล้วก็ค่อยตกแต่งตรงนี้
ได้ ครับ
นะครับโอเคส่วนกิ่งที่พี่หมูจะตัดได้ ไม่ต้องซีเรียสได้ นะครับ กิ่งประมาณนี้โอเคตัดด้านล่างนะพี่ ไม่เป็นไรพี่ปลูกไปเรื่อยๆ
ครับ